แล้วมันจะมีพื้นที่มากกว่าตรงนี้ Small Phoenix บวกมาเยอะมากๆครับหลบได้ไม่เท่าไหร่เหมือนกันนะทางด้านของ Ultimate เหมือนกันครับตรงนี้เกือบตายโดน Lightning Bolt ครับหลบดอกสุดท้ายได้นะสำเร็จแต่ยังไงต่อดีเลือดเขายังลดไปถึงครึ่งหนึ่งตรงนี้ Small Phoenix ใส่ไปครับแต่ผมว่า combo นี้ไม่ค่อยออกผลเท่า
พิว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  ฟอร์วินเนอร์ฝั่งฝันแล้วนี่ในเกมแรกครับผม
โอ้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 
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายมาแล้วผมหาฝน
โอ้
skill แล้วก็ไม่รอด
เอ้า
เนี่ยเจ้าพ่อดีฟอร์แข่งหรือไงครับเนี่ยสำหรับฟอร์วินเนอร์
โอ้
นี่ต่อให้เนี่ยจะไม่โยน
ที เค ซี จะตายทีหลังแป๊บเดียวนะครับแต่ตรงนี้ครับทานสเคนนะใช่ครับแล้ว
อ่าแล้วที เคซี
Lightning Bolt หลบมาได้อยู่พอสมควรครับอ่าอะไรครับเปิดทรงมาได้ดีครับแต่
ยังเหลือเลือดอยู่เนาะ
ใช่ครับตรงนี้ Spatial Cut อัดเองเลยครับบวกกับ Absolute Zero ครับผมแต่หลบได้เยอะทีเดียวเชียว
โอ้โห มาดูเกมสองว่าจะปล่อยออกมาหรือไม่แล้วก็โยนมาแล้วก็ผมสำหรับเดดวอลเล่แล้วไงต่อ
อ้าวแล้วกลายเป็นฝ่ายตายเสียเองครับผมกับ For Winner ครับโอ้ combo ของแชมป์นี่ยังอยู่ครับผมกับตัวลิน
นะผมก็ได้สัตว์เลี้ยงคืนไปนะอ่าแล้วลำบากแล้วสิ่งที่
โอ้ โอ้โอ้โอ้และนี่ครับคือสิ่งที่ผมบอกคือถ้าเกิดเขาจ่าย combo อยู่แล้วประมาทครับเขาจะโดนสวนคืน
เออเขากักอะไรไว้คือเขายังไม่จ่ายทีนะอ่าแล้วต้องจ่ายคืนมาแล้วล่ะแล้วต้องจ่ายไปหลบไปไม่รู้จะหลบพ้นไหมใครใครแล้วก็
ครับ เป็นทางด้านของ For Win
ฟอร์วิน